สวัสดีครับ ผมนาย Natthaphong เขตรักษา วันนี้ผมจะมาพูดถึงสถาปนิกคนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือลอ Le Corbusier สถาปนิกนักผังเมือง มัณฑนากร จิตรกร และนักเขียนนะครับ Le Corbusier เกิดเป็นชาวสวิสในภูมิภาคที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสที่เป็นภาษาทางการนะครับ แต่แปลงสัญชาติเป็นชาวฝรั่งเศสเมื่ออายุ สี่สิบสาม ปี เกิดที่เมืองโชเดอฟง ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เมื่อวันที่ หก ตุลาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ และเสียชีวิตที่เมืองร็อกบูน กัฟมาแตง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะครับ พ่อของ Le Corbusier นะครับ เป็นคนสลักและลงยาหน้าปัดนาฬิกา ส่วนแม่เป็นครูสอนเปียโนนะครับ พออายุได้ สิบสาม ปี เขาออกจากกิจการของครอบครัว ออกไปเที่ยวในยุโรปและเมดิเตอร์เรเนียน ไปอยู่ปารีสและได้ทำงานกับออกุสต์ แปเร ต่อจากนั้นไปอยู่เยอรมันไปช่วยเบเรนและกลับมาเป็นครูที่โรงเรียนโซเดฟง เขาได้ไปทำงานเป็นจิตรกรที่ปารีสและได้ทำงานด้านผังเมืองและสร้างเมืองใหม่ จีนคีรอน ซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐปัญจาบประเทศอินเดีย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ไปอยู่ปารีส ซึ่งในขณะนั้นเป็นศูนย์กลางของศิลปะ บาทกนิยม และลัทธิเหนือจริง ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ได้โอนสัญชาติเป็นสัญชาติฝรั่งเศส และเขาได้เสียชีวิตขณะว่ายน้ำเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ครับ แนวคิดในการทำงานนะครับ กอร์บูซิเยได้สร้างสรรค์ศิลปะหลายแขนง เป็นประติมากรรม โดยทุกเช้าจะเล่นน้ำทะเลให้คลื่นซัดสาดตัว แล้วจะขึ้นมาทำงานประติมากรรม เสร็จแล้วก็จะเริ่มงานสถาปัตยกรรม เป็นนักผังเมืองมีความคิดกว้างไกล และจากยุคที่ตนมีชีวิตอยู่ว่าควรจัดระบบจัดโซนของการใช้เมืองอย่างไรจึงจะได้ผล เขาถือความงามเป็นสิ่งสัจจะเป็นสิ่งที่ดีและหาได้ยาก จะได้มาต้องผ่านการเลือกเฟ้นเท่านั้น ลักษณะสถาปัตยกรรม ห้า ประการของ Le Corbusier นะครับ เขาสั่งตีพิมพ์ เขาได้เสนอความคิดสำคัญสมัยแรกๆคือ Five Points of Modern Architecture นั่นก็คือ หนึ่งครับ ยกพื้นสูงลอยตัวมีลักษณะเบา สอง จัดแผนผังพื้นพื้นที่ใช้สอยอิสระ เพราะใช้ผนังลอยได้ สาม Free Facade ผนังด้านนอกไม่จำเป็นต้องรับน้ำหนักนะครับ สี่ ใช้ Roof Garden มีฟังก์ชันเป็นระเบียง สวน ดาดฟ้า เนื่องจากเป็น Flat Roof นะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ ใช้ Ribbon Window ช่องเจาะยาวแนวนอนได้ครับ ผลงานของ Le Corbusier นะครับ วิลล่าซาวอยส์นะครับ เป็นที่พักอาคารทรงโมเดิร์น ตั้งอยู่ที่พอยซี นอกเขตเมืองปารีส ประเทศฝรั่งเศส อาคารได้รับการออกแบบโดยสถาปนิกชาวสวิตเซอร์แลนด์ Le Corbusier นะครับ ร่วมกับปีแอร์ นองเนเร ลูกพี่ลูกน้องของเขา อาคารสร้างขึ้นระหว่างปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ถึงคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยโครงสร้างทั้งหมดใช้คอนกรีตเสริมเหล็กครับ อาคารแห่งนี้นะเป็นการอ้างอิงถึงลักษณะสถาปัตยกรรม ห้า ประการของ Le Corbusier นะครับ ซึ่งแสดงออกถึงรูปแบบสถาปัตยกรรมสมัยใหม่อย่างชัดเจนนะครับ จนได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในตัวอย่างอาคารที่ได้รับการจดจำและมีชื่อเสียงที่สุดงานหนึ่งในรูปแบบ International Style ครับ ก็จบไปเท่านี้นะครับกับประวัติของสถาปนิก Le Corbusier นะครับ ขอบคุณครับ